สวัสดีครับผมปราณเวทครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนครับก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีมีน หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสาม เมษายนเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนมกราคม สองห้าหกแปด นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่หนึ่งขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ในเดือนมกราคมนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆห้าดวงครับไม่นับดาวจันทร์เลขสองได้แก่เลขสี่ดาวพุธครับจะย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่สองและย้ายต่อจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ยี่สิบ เลขหนึ่งดาวอาทิตย์ครับย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่สิบสี่เลขสามดาวอังคารครับเดินถอยหลังนะครับย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ยี่สิบห้า เลขหกดาวศุกร์ครับจะย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ยี่สิบแปดและสุดท้ายคือเลขเก้าพระเกตครับย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีกันในวันที่สามสิบมกราคมส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลย ครับ ลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้ก็ส่งผลให้การงานของชาวราศีมีนนะครับในเดือนนี้ นะครับ ก็มีเกณฑ์ขยับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนั่นแหละนะ งานของชาว ราศีมีนเนี่ยนะครับที่จริงแล้วมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ปีหกหกนะปีขออภัยปีหกเจ็ดนะเออปีหกเจ็ด นะครับปีตั้งแต่ปีหกเจ็ดเป็นต้นมาเนี่ยมีเกณฑ์การขยับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับดีบ้างนะเหนื่อยบ้างอะไรบ้างนะเข้ากันไปนะแต่ในโทนโดยส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นไปในทางที่ดี นะครับมักจะเป็นไปในทิศทางที่ดีอาจจะเหนื่อยหนักหน่อยแต่ก็เป็นไปในที่ในทิศทางที่ดีนะครับเหมือนกับว่าเราได้รับการโปรโมทนะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับแต่ก็เจองานยากงานหินนั่นแหละนะครับอารมณ์จะประมาณนี้ นะครับ แต่ถ้าเกิด ในช่วงปีหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนั่นหมายความว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่เกิดการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม ค่อนข้างจะจะอยู่ในช่วงนี้ครับที่ค่อนข้างจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะแต่ก็ <coughs> น่าจะนะน่าจะเริ่มในช่วงประมาณสักมกราถึง ถึงเมษาซะมากกว่าแต่สโคปมันถึงได้ถึงพฤษภาคม นะการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานนะครับมีเกณฑ์ นะครับถามว่าดีไหมโดยภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะเอออยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับหรือหรือชาวราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทาง นะเดินทางไกลหรือว่าเดินทางบ่อยครั้งมากขึ้นอันมีสาเหตุมาจากการทำงานก็ได้ครับ นะเป็นลักษณะนั้น นะ งานที่ดีเลยตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะงานที่ดีสำหรับชาวราศีมีนเลยนะครับก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับ ต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษานำเข้าส่งออกงานที่ต้องเดินทางโยกย้ายอยู่บ่อยๆงานเป็นโปรเจกต์เป็นโครงการเป็นจ็อบๆนะครับงาน ที่เกี่ยวข้องกับพวกนวัตกรรมนะ ไอ ที อินเทอร์เน็ตออนไลน์ซอฟต์แวร์ นะครับหรืองานในกลุ่มพวกสายมูเลยก็ได้นะครับเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลพยากรศาสตร์โหราศาสตร์ นะครับได้หมด กลุ่มพวกนี้นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ตาม นะครับ แต่แต่อย่างไรก็ตามนะถ้าเปลี่ยนไปแล้วนะถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงไปถ้าเกิดทำงานด้านนี้ด้วยก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ นะครับนะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการงานต้อง ต้องย้ำนิดนึงคือว่านะครับตอนนี้พระราหูนะพระราหูมาจากภพวินาศนะครับและพระราหูเนี่ย กำลังจะย้าย โดยธรรมชาติของ พระราหู นะครับเวลาจะย้ายออกจากราศีใดราศีหนึ่งหรือกำลังจะเข้าสู่ราศีใดราศีหนึ่งเนี่ยมักจะ มักจะสร้างเรื่องเป็นจุดกระเพื่อมของดาว มันจะเกิดการสั่นสะเทือนของราศีของภพนั้นๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยดาว พระราหูนะพระราหูเนี่ยจะย้ายราศีเนี่ยในวันที่ห้าพฤษภาคม นะครับยังไม่ได้ย้ายตอนนี้นะย้ายวันที่ห้าพฤษภาคมแต่แน่นอนครับโดยโดยปกติแล้วนะจากประสบการณ์ผมนะ พระราหูเนี่ยมักจะ แสดงอิทธิฤทธิ์เนี่ยนะครับในช่วง หนึ่งเดือน ก่อนที่จะย้าย นะ ก่อนที่จะย้ายหนึ่งเดือนแล้วก็หลังจากย้ายไปแล้วเนี่ยก็จะสามารถแสดงอิทธิพลอิทธิฤทธิ์ได้อีกเดือนหนึ่งเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในช่วงบวกลบเนี่ยนะช่วงเมษา นะถึงมิถุนาเนี่ย นะครับเมษาพฤษภามิถุนา นะในช่วงนี้นะต้องระมัดระวัง อาจจะเกิดการขยับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับหรือมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นได้อันมาจาก เนี่ยแหละอิทธิฤทธิ์ของพระราหูเราเนี่ยแหละ นะครับและพระราหูเนี่ยเป็นดาวที่บ่งบอกถึงความประมาท นะเป็นบอกบ่งบอกถึงความประมาท นะครับ นะความรู้เท่าไม่ถึงการ นะเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปอันนี้ต้องระมัดระวัง นะครับเพราะนั้นอะไรก็ตามที่ ทำไปโดยขาดการพิจารณาไต่ตองอย่างรอบคอบถี่ถ้วนดีพอเนี่ย ต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นๆถ้าเรารู้สึกว่ามันขาดก็ต้องใจเย็นๆพูดง่ายว่าด่วนสรุปด่วนตัดสินใจไม่ได้ละ ต้องตรวจสอบต้องพิจารณาให้ครบถ้วน นะรอบคอบเพียงพอก่อนจึงจะตัดสินใจได้ หรือจะทำอะไรก็ตามนะครับต้องใจเย็นๆนะ อย่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง นะอย่าเอาความใจร้อนวู่วามเป็นที่ตั้งมิฉะนั้นแล้วมันจะเกิดผลเสียหายต่อไปได้ในอนาคต นะต้องระมัดระวัง นะครับ นะ โอ้บางท่านนี่เออบางบางเคสบางเคสอ่ะไม่ได้บางท่านบางเคส นะบางเคสเนี่ย นะครับ นะตีโพยตีพายไป นะ ตีโพยตีพายไปอย่างนั้นอย่างนี้โอ้เสียหายไปหมดเลย ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะตัวเองกำลังจะได้รับโปรโมท นะไปมามันก็เลยเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีไงถูกไหม นะบางทีอาจจะเป็นข่าวอะไรสักอย่างได้ยินข่าวอะไรมาสักอย่างเนี่ยอันนี้บางเคสนะที่ลักษณะของดาวแบบนี้นะครับ นะก็คือเป็นดาวที่บ่งบอกถึงความ รู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าเห็นผิดเป็นชอบประมาณนี้นะ นะครับนะ เรากำลังจะได้รับโปรโมทอยู่แล้วได้รับการเลื่อนขั้นอยู่แล้วนะแต่ไม่รู้ไปได้ยินอะไรมาก็ไม่รู้แล้วก็โวยวายโวยวายไปประมาณนี้ กลายเป็นว่า ได้รับการโปรโมทจริงแต่มันก็แหมก็เสียรังวัดไปพอสมควรเหลือเกิน นะไม่ค่อยสง่างามพูดง่ายๆนะครับเพราะนั้นก็ต้องใจเย็นๆล่ะจะทำอะไรต้องใจเย็นๆนะครับการพูดจาการแสดงความคิดเห็นในเชิงลบต้องระมัดระวังให้มาก ต้องระมัดระวังให้มาก นะครับ นะ อาจจะสร้างปัญหานะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานเราได้ ครับอ่ะส่วนทางด้านการเงิน นะ การเงินโดยภาพรวมเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยจะว่าดีก็มันเป็นช่วงของการรอคอยนะ นะ นะด้วยตำแหน่งดาวด้วยตำแหน่งของของตำแหน่งดาวเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเกณฑ์ดีเลยนะครับนะการเงินนะถือว่าในเกณฑ์ดีแต่ด้วยกำลังของดาวเนี่ยดาวการเงินเนี่ย เป็นช่วงที่เดินถอยหลังทั้งคู่เลยก็เลยทำให้มันเป็นช่วงของการรอคอยชะลออะไรบางอย่าง นะมีเรื่องติดติดขัดขัดอยู่บ้างนะครับนะทั้งนี้นะก็เพราะเนี่ยแหละครับ นะ เลขสามดาวอังคาร นะเลขสามดาวอังคาร นะครับนะดาวอังคารเนี่ยเดินถอยหลังอยู่ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน กระดุมพระนะคือการเงินฐานะการเงิน นะครับนะส่วน ส่วนดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์นี่อยู่ในตำแหน่งไม่ดีนะอยู่ในตำแหน่งวินาศ นะแต่ถ้าเกิดทำงานที่เกี่ยวข้องกับเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้ถือว่าดีนะถือว่าดีนะ นะครับและในขณะเดียวกันดาวประจำตัวของเราเนี่ย คือคือตัวเราเองเนี่ยนะครับดาวพฤหัสบดี นะตอนนี้ก็เดินถอยหลังอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะเป็นช่วงของการรอสักนิดนึง นะรอสักหน่อย นะครับ อาจจะ มีเข้ามานั่นแหละแต่ก็ยังไม่ ดีเท่าที่ควร นะครับเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันยังน่าจะดีกว่านี้นะครับหรือว่าเป็นช่วงของการรอคอยอะไรบางอย่างนะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองผลประโยชน์รายได้นะ นะครับเหมือนกับว่าอาจจะได้รับว่าจะปรับเงินเดือนอ่าจะปรับเงินเดือนจะมีโบนัสอะไรก็แล้วแต่นะนะครับนะแต่ก็ ยังเฉยๆกันอยู่นะยังไม่ไม่ ไม่มีไม่มีอะไรที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะเออเป็นลักษณะอย่างนั้นหรืออาจใช้เวลามากกว่าปกติปกติแล้วแหมเดือนเดือนมกรามันต้องรู้ละไปประมาณต้องอาจจะต้องเป็นกุมภาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นลักษณะอย่างนั้นก็ได้ครับ รอนะครับยืดออกไปสักนิดนึงแต่ไม่ใช่ว่าหมายความไม่ได้นะ ได้แต่มันจะยืดออกไปสักหน่อยนึง นะครับ ส่วนเรื่องของโฉลกโชคลาภนะครับนะบุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับก็ได้แก่ นะก็ได้แก่ เ เพื่อนฝูงนะครับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า นะเพื่อนฝูงได้นะหรือลูกน้องทีมงานคนที่มีอายุน้อยกว่านะและมักจะเป็นเพศตรงข้าม นะครับเป็นเพศตรงข้ามเป็นคนต่างจังหวัดหรือเป็นคนต่างชาติก็ได้นะครับที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ ส่วนทิศนะครับนะ ทิศที่ดีมีสองทิศครับคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะอ๋อสามทิศขอไปมีทิศ เอ่อทิศเหนือตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ส่วนสีนะครับสีให้โชคเนี่ยนะครับก็จะมี สีเทาสีควันบุหรี่นะครับ สีเขียวสีขาวสีเหลืองอ่อน นะ ส่วนสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็เป็นเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยแหละครับนะเจ็บไข้ได้ป่วยเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกเส้นเอ็นเส้นประสาทกล้ามเนื้อ นะครับรวมไปถึงเรื่องของ การติดเชื้ออักเสบของคอหูจมูกนะระบบทางเดินหายใจนี่ต้องระมัดระวัง นะครับ นะแล้วก็เมื่อกี้นี้เตือนไปแล้วนะเรื่องของการพูดจาการแสดงความคิดเห็นในเชิงลบต้องระมัดระวังครับอาจไปกระทบกระทั่งหรือสร้างความเสียหายได้ นะครับส่วนทางด้านความรักนะครับของชาวราศีมีน ความรักเนี่ยภาพรวมถือว่า สำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ค่อนข้างดีอาจจะถือว่าถือว่าค่อนข้างดีอาจจะมีปัญหามีเรื่องติดติดขัดขัดกันบ้างมีเรื่องไม่สบายใจกันบ้างแต่โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าดี นะครับรักกันดีมีความสุขครับนะ อาจจะรู้สึกงอนๆกันบ้างแค่นั้นเองแต่ไอ้งอนกันก็คือมันก็รักกันนะ <laughs> ก็รักกันนั่นแหละนะไม่ได้ไม่ได้แบบ มีปัญหากันมากมายนะนะพอหอมปากหอมคอนะมีอาจมีเรื่องขัดขัดกันบ้าง ส่วนคนโสดนะครับคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะครับคนถูกใจที่ว่านี้มักพบเจอกันจากการแนะนำนะของเพื่อนฝูงจากคนรู้จักอะไรเงี้ยครับแนะนำให้รู้จักกัน หรือพบเจอกันจากเอ่อเกี่ยวกับ พบเจอกันในต่างแดนได้ในต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้นะครับหรือพบเจอกันจาก จากการสื่อสารโซเชียลนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องของโซเชียลเป็นเรื่องของอินเทอร์เน็ตออนไลน์นี่แหละนะครับอาจจะพบเจอกันลักษณะอย่างนั้นนะสำหรับคนโสด ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตานะครับของชาวราศีมีนประจำเดือนมกราคมสองห้าหกแปดนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ